ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยกำลังมองหาวิธีการหาเงิน แล้วก็วิธีการฟาร์ม eco สีทองเนี่ยก็ต้องมาดูคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเงินในช่องทางต่างๆครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับช่องทางแรกเลยก็คือ quest ประจำวัน ใครที่ยังไม่เคยเติมเกมนี้ครับตอนนี้เนี่ยทาง ZGOLDTH เนี่ยมีบริการเติมเกม เติมครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้รับนะครับตัวเพชรแบบคูณสองไปเลย ในส่วนราคาเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นนิดหน่อยครับสามารถทักสอบถามได้ที่แฟนเพจหรือว่าที่ ไลน์ แอดเลยนะครับ ในส่วนของ quest ประจำวันเนี่ยเราจะได้ในทุกๆวันครับเป็นการให้เนื้อเรื่องหรือว่าอาจจะเป็นการ พี วี พี อันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าเขาจะให้เป็นรูปแบบอะไรนะ อันนี้จะเป็นแบบว่าจำกัดเวลาครับ แล้วก็ในส่วนของ Quest Daily นะครับ Daily เนี่ยคือทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมี Quest ประจำที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวันครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกได้ทั้งกุญแจ หรือว่าอาจจะเป็นค่าประสบการณ์ หรืออาจจะเป็นเงินนะ อันนี้คือแล้วแต่เลย แล้วก็จะมีในส่วนของ Quest ที่เป็น Story นะครับที่เราสามารถทำในส่วนของภารกิจต่างๆครับเพื่อทำการปลดล็อกในส่วนนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกดได้ครับ แล้วก็ทำการเข้าไปเรียนแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เลือก อย่างเช่นเราจะเลือกเนื้อหาของฮากริดนะ เราก็จะเห็นครับว่าเขาห้ามอะไรบ้างแล้วเราได้เงินเท่าไหร่อ่าเห็นไหมครับ จะได้ทั้งหมด สี่ กุญแจแล้วก็ได้ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็ต้องมี Spellbook นะครับ อย่างน้อยคือเลเวลสิบแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูครับว่าเลเวลเราเท่าไหร่ครับ อย่างนี้ สามสิบเจ็ด แล้วนะ คือเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองนะในส่วนนี้อ่ะ แล้วก็ ในส่วนของตัว Dark ตัวนี้ก็ได้เท่ากันนะครับเลเวลสิบเหมือนกัน เราสามารถมาเล่นในส่วนนี้ได้ครับ เราก็จะได้รับ ในส่วนของเงินที่เป็นภารกิจครับ แล้วก็มีจำนวนวันกำหนดไว้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของการหาเงิน อีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็นรูปแบบของการเต้นรำนะครับ หรือว่าเป็นการ dance ในส่วนนี้เนี่ย เราจะได้รับเป็นตั๋วนะครับ เป็นตั๋วนะ ที่สามารถนำไปแลกแทนมูลค่าตัวเงินสดได้หรือว่าเป็นคูปองนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของป่าต้องห้ามเนี่ยมันสามารถหาเงินได้นะครับในอาทิตย์ละ สามพัน เหรียญ ซึ่งเราจะหาจากไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะเริ่มแรกนะครับ เราสามารถหาได้จากรถ ตัวรถตัวนี้เนี่ยจะวิ่งไปหาเงินให้เรานะครับ แล้วก็มันจะมีเต็มด้วยนะ เราสามารถดูจากตรงนี้ได้ครับว่าเลเวลในแต่ละด่านที่เราเนี่ยทำการเล่นและผ่านมาได้ครับ มันก็จะบอกครับว่าใช้เวลาเก็บกี่ชั่วโมง อันนี้ด้านหลังคือ ยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้ของที่ดีขึ้นครับ เราก็ต้องทำการฝ่าฟันไปถึงเลเวลสูงๆอย่างเลเวลยี่สิบห้าอย่างเงี้ยมันจะได้ eco ทองด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แต่ว่ามันก็อาจจะผ่านยากนิดนึงครับ แล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของป่าม่วงครับกับป่าแดง ในส่วนของป่าแดงเนี่ยเราก็สามารถหาเงินได้ด้วยนะ ก็คือเป็นแหล่งฟาร์มชั้นดีเลยแหละ รวมถึงกุญแจต่างๆเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ ป่าม่วงเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างครับ ก็จะได้รับเป็นตัว eco หลักๆเลยนะ ทั้งสีม่วงสีทอง หรือจะเป็นกุญแจทองกุญแจเงิน หรือว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ตีบวกอัปเกรดในส่วนของ Eco ทองได้ด้วย ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาหาเงินในส่วนของ พี วี พี ครับ เราสามารถทำการเล่นนะเพื่อหาเงินได้จากในส่วนนี้ครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ก็ประมาณรอบหนึ่งเนี่ยก็ได้สุดที่ ห้าร้อย นะครับ ในการเล่นก็คือพอครบ ห้าร้อย เนี่ยเราก็จะต้องเล่นวันใหม่ แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนอื่นๆนะครับ ที่เป็นเหมือนกับว่าตัวเสริมขึ้นมาครับ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเรามาดวลกันก่อนเลยดีกว่าครับอ่าความสนุกมันอยู่ที่การดวลนี่แหละ จังหวะแรกครับเปิดมาครับ เราก็ต้องปล่อยน้องเด็กไปก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยเรารอสักครู่หนึ่งโอ้โห มันเอาต้นไม้มาเว้ยเฮ้ย งั้นก็ยิงต้นไม้เปิด ปั๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึง อย่าดึง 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 ได้โปรด อย่าดึงฉัน safe zone safe zone แป๊บ safe zone แป๊บ ลอนมางั้นก็เอานี่ไปกิน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ลุม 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 รุม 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 โอ้โห ฮิวก่อน เอาฮิวไม่ทันละ ไม่เป็นไร งั้นก็ปล่อยนี่เลย เตรียมระเบิดนะครับ โอ้โห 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 ก็อาจจะดูแสบๆหน่อยนะครับ แต่ก็เฉยๆอะ เอายูนิคอร์นปล่อยไปนะ แล้วตอนนี้เราเดี๋ยวเราฮิวเอา เร่งเร่งเครื่องเร่งเครื่อง อ๋อ ได้แล้วนะ ไปเลย พุ่งฟ้าบ โอ้โห เป็นไงโคตรแรงอ่ะ ทีโบ ทีโบไป เฮ้ยอ่ะเอ้ย โดนเฉียวหน้าไป หน้าแตกกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห เฮลมิง ช่วยผมหน่อย เอาเด้ ปล่อยไปลุย ถึงเวลาลุยแล้ว ปล่อยเต็มสูตร ปล่อยเต็มสูตร จัดการมัน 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 ลุย เอาละครับ ตอนนี้จังหวะนี้ เอา เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตร ไม่มีอะไรครับ เป็นสูตร เคล็ดลับ เป็นเคล็ดลับ เปล่าหรอก เราหันผิดด้วยเมื่อกี้ ก็เลยว่าเป็นสูตรไปเรื่อย นี่ไงครับ ตาย ตาย เออ โดนพายุก็ตายได้ครับ บอกเลยครับ งานนี้ เอาละ เอาละ เดี๋ยวรอให้มันไปอยู่ใกล้ๆกันก่อน เออ เฮ้ย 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 หนีก่อน หนีก่อน หนีก่อนครับ เอาเลยลุมลุมลุมมันลุมกสกรรมลุมสกรรมการเดียนเออต่อยมันลุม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  ไปพายุเป้า โอ้โหเจ็บปวดนะเนี่ย เฮ้ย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  โดนละกระแทกละกระแทกละ เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปอย่างใสๆนี่นะครับเราก็จะได้รับเงินตรงนี้เห็นไหมอ่าตอนนี้ก็คือได้มาสองร้อยละ มันจะสุดที่ห้าร้อยนะพอสุดห้าร้อยเนี่ยเราก็จะต้องไปเล่นโหมดอื่นละ ซึ่งการเล่นดูโอกับ เล่นโซโล่เนี่ยมันก็เหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีการฝึกนะครับที่เราจะได้เงิน แต่ว่าก็ได้ไม่ได้เยอะมากนะก็รอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเอาไว้หาเงินนะครับแล้วก็จะมีจุดนี้อีกอ่าเดี๋ยวพามาดูยังไม่หมดนะโอ้โหมีหลายจุดเหลือเกิน ก็จะมีในส่วนของอ่าป่าต้องห้ามคลาสเรียนนะก็ในส่วนของเอ่อส่วนเสริมต่างๆนะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็ได้ หนึ่งพัน แต่ว่าอาจจะใช้ วิธีการเล่นเนี่ยเยอะนิดนึงนะเก็บชั่วโมงเรียนอะไรแบบนี้ครับ อืมแล้วก็จะมีในส่วนของขับนะขับขับ อยู่ไหนว่าขับ อ่า คือเราต้องอยู่ในกิลด์ ในส่วนนี้เนี่ยเราต้องอยู่ในกิลด์ด้วยนะ เห็นไหมครับมันจะได้อยู่ที่ สามพัน นะ reward ในการที่เราเนี่ยเข้าร่วมในการทำภารกิจต่างๆสูงสุดคือ ห้าพัน เลยนะ ก็เรียกว่าเยอะจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะโดนเตะอีกแล้วเหรอ ใครเตะผม <laughs> ใครเตะ โธ่อย่าบอกนะเราโดนเตะอีกแล้วเหรอเฮ้ย ผมโดนเตะอีกแล้วครับตอนแรกเนี่ยไปอยู่กิลด์หนึ่งครับแล้วก็ไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับเขาเขาก็เตะออกเฉยเลยทำไมใจร้ายกับเราอย่างนี้เนี่ยสงสัยเราต้องตั้งกิลด์เองแล้วอ่ะ <laughs> ใจร้ายที่สุดเลยโดนเตะออกกิลด์ซะแล้ว ในส่วนนี้ก็คือหาเงินได้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงครับก็คือ อ่าเดี๋ยวก่อน มีในส่วนหนึ่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นในการแต่งพวกห้องส่วนตัวของเรานะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะมี quest ที่เราสามารถที่จะหาได้นะไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งต่างๆหรือว่าเงินนะมันจะมี เป็นแบบเหมือนพิเศษออกมาครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูกัน เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยอ่า อยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วสมุด ใช่ไหม กลายเป็นภารกิจเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเราได้ละเราต้องเลือกอันสองนะครับ แล้วก็มาเรื่องนี้นี่ครับอ่าเห็นไหมครับ แต่ว่าถามว่าในส่วนนี้เนี่ยได้เงินยากไหมก็ต้องตอบว่ามันก็เออก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้ได้เลยนะแต่ว่ามันก็ได้โดยรวมนะครับผมอ่าได้เพชรอย่างเงี้ย แล้วเพชรก็ไปแลกเงินได้ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นของรางวัลแบบเนี้ยประมาณนี้ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตกแต่งมากกว่าครับ แล้วก็ เป็นพวกเพชรพวกอะไรอย่างนี้นะ เราสามารถเอาเพชรพวกนี้เนี่ยไปแลกเป็นเงินได้อีก อย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ใช่ไหม เราก็เอาหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยที่เราสะสมได้เมื่อกี้เอามาแลกนะครับ ในส่วนนี้ เราก็จะได้ หนึ่งพัน เลยนะ อืม เออ ของน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ครับ ใช้สองร้อยแลก สามพัน นะครับ ก็คุ้มนะ ถือว่าแลกได้เยอะเหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะมีตู้ใหม่ด้วยครับ ก็คือเป็นตู้นี้นะ ตู้กาชาใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกัน เอ้ย มีสีม่วงมาแล้ว ข้ามก่อนเลย เกลียดลุ้น ลุ้นแล้วแบบว่ามันไม่ค่อยได้อะไรดีๆ นี่มันก็เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ โอเค เปิดการ์ดฟรีกัน อย่าลืมมาเปิดการ์ดฟรีตรงนี้นะ เราสามารถมาเปิดการ์ดฟรีได้ แล้วก็กด random ตรงเนี้ย อ่า เราก็จะได้การ์ดแบบใหม่ๆ โอ้ย คูซิโอเว้ย โอ้โห ของเด็ด แล้วก็มีในส่วนของการซื้อนะครับ หรือว่าแลกโดยการลงป่า ต้องห้ามนะ เราแบบเป็นคู่หรือลงกับเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็จะได้เป็นจดหมายกลับมาแบบนี้ครับ เมื่อเราได้จดหมายกลับมาเนี่ย เราก็จะสามารถทำการ แลกนะ เป็นของรางวัลต่างๆได้ตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหาเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับจุดหาเงิน ถ้าเกิดใครเนี่ย เอ่อ อยากจะ แชร์นะครับ ในส่วนจุดไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ แต่จริงๆมันก็ยังมีอีกนะ เอ่อ อาจจะเป็นแบบพวกภารกิจยิบย่อยนะครับ แล้วก็เป็นการเล่น อ่า ในส่วนต่างๆ นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ในคลิปหน้านะครับ ก็จะมาจัดเด็ค หรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะ หรือเราเล่น quest ต่างๆเนี่ย ก็ได้ปลดล็อกเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ